สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับกับมั่งคั่งอย่างยั่งยืน วันนี้เป็น episode ที่ 61 นะครับ มาดูความคืบหน้า เรื่องของ TRUE แล้วก็ DTAC กันนะครับผม episode ที่ 61 มั่งคั่งอย่างยั่งยืน วันที่ 26 มิถุนายน 2565 ครับ มั่งคั่งอย่างยั่งยืน Sustainable Wealth ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมมีคำถามหรือว่ามีคอมเมนต์ต่างๆเนี่ย สามารถฝากข้อความไว้ได้นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้เนี่ยเป็นเพื่อการศึกษาและเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้นนะครับผมไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆจากหุ้นในวิดีโอชุดนี้นะครับ แล้วก็รบกวนทุกท่านต้องกลับไปทบทวนข้อมูลกันเองอีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับ ข้อมูลส่วนใหญ่ก็มาจาก settrade.com นะครับสำหรับวิดีโอต่างๆ ที่เราพยายามลงกันมา ก็ถ้าจำกันได้เนี่ยเรื่องของ TRUE แล้วก็ DTAC นะครับที่เขาประกาศกันมาตั้งแต่ตอนต้นปีนะครับ 18 กุมภาพันธ์เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับมติคณะประชุมคณะกรรมการบริษัทเกี่ยวกับการควบบริษัทระหว่าง TRUE และ DTAC นะครับผมถ้าจำกันได้เนี่ยณตอนนั้นเนี่ยก็มีการประกาศกันนะครับว่า DTAC นะครับประเทศไทยเนี่ยแล้วก็ TRUE เนี่ยนะครับที่มีผู้ถือหุ้นก็คือ DTAC ก็เป็น Telenor เนาะส่วน TRUE ก็คือ CP นะครับแล้วก็ China Mobile ส่วนหนึ่งเนี่ยจะตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมานะครับผมนะครับซึ่งบริษัทใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีโครงสร้างผู้ถือหุ้นใหม่เนี่ยตามที่แสดงข้างล่างนี้นะครับ ซึ่งตอนที่ประกาศมาถ้าเราคุยของ DTAC ก่อนเนี่ย DTAC นะครับผมค่ายสีฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าสำหรับผู้ถือหุ้นเดิมของ DTAC เนี่ยนะครับสามารถแลกหุ้นได้คือ 1 หุ้นเดิมเนี่ยของ DTAC เนี่ยแลกได้เป็น 6.13444 หุ้นในบริษัทใหม่นะครับพูดง่ายๆคือ 1 หุ้นเดิมเนี่ยได้ 6 หุ้นใหม่กว่านะในบริษัทใหม่นะครับผมนี่คือของ DTAC แต่ก่อนที่จะโชว์เรื่องของการคำนวณให้ดูเนี่ยขออนุญาตมาพูดถึงแต่เรื่องของไอ้ performance ของไตรมาสหนึ่งของบริษัทDTAC นะครับที่จะได้จากเว็บไซต์ของบริษัทนะครับผมโดยทาง CEO และ CFO ของ DTAC เนี่ยเขาได้มาพูดถึงกันนะครับก็บอกว่าเรื่องของไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทาง DTAC ก็พยายามปรับปรุงเรื่องของความมั่นใจของลูกค้านะครับ เพิ่มเรื่องของสัญญาณบริการต่างๆนะครับ แล้วก็ทำเรื่องของโมเมนตัมไอโครงการ Subscriber นะครับผมแล้วก็เน้นเรื่องของดิจิตอลเนาะส่วนเรื่องของตัว efficiency เนี่ยก็แน่นอนก็คือต้องพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ ซึ่ง strategy เนี่ยของ DTAC ปี 2022 เนี่ยมี 3 เรื่องเรื่องแรกคือ value focus network นะครับทำยังไงให้ network คือโฟกัสที่มันคุ้มค่าเงินที่ลูกค้าจ่ายแหละนะครับผมเป็นเรื่องที่ 2 คือ customer centric นะครับ challenge นะครับ customer centric challenge นะครับลูกค้านะครับเป็นศูนย์กลางของสำคัญและเรื่องที่ 3 คือเรื่องของตัว efficiency นะครับผม ก็ชัดเจนก็คือ ปี 2022 เนี่ยเขาบอกว่า 5G เนี่ยต้องขยายให้ได้ 77 จังหวัดนะครับ แล้วก็เรื่องของตัว Low Band เนี่ย roll out ก็คือเพื่อทำมั่นใจว่าปรับปรุงเรื่องของ customer experience นะครับ ภาพรวมก็คือ 5G วันนี้ไป 34 จังหวัดแล้วนะฮะ 34 จังหวัดแล้วนะครับผม แล้วก็ เขาบอกว่าจริงเนี่ยทำให้เกิดขึ้นก็คือเรื่องของ complain เรื่องของ network เนี่ย ลดน้อยลงนะครับ 7%ลดน้อยลงจากไตรมาสที่แล้วนะครับผมเขาบอกว่าอันนี้คือดูดีขึ้นเนาะ เพิ่มสัญญาณแล้วก็ Network Complaint ลดน้อยลงนะครับ ส่วน Customer Centric Challenge เนี่ยเขาบอกว่า Digitalization เนี่ย สเกลใหญ่มากขึ้นนะครับ มี Active Digital User เนี่ย 7 ล้านคนนะครับ กระจายไป 100%นะครับสำหรับไอ้ DTAC Retail App เนี่ยนะครับผม แล้วก็ ลอง Share of Sale นี้ก็คือเพิ่มขึ้นมานะครับ สิ่งที่เขาพยายามทำก็คือเรื่องของ Gaming DTAC Sure Run DTAC Sale ทั้งหลายเนี่ยพยายามใช้ตรงส่วนนี้มาเนี่ย แล้วก็สร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาเรื่องของ Customer Centric Challenge นะครับ แล้วเขาบอกว่าจริง Gaming Nation เนี่ยที่ผมไม่เคยเล่นเนาะเพราะว่ามันบวกเพิ่มขึ้น 60กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ DTAC Sure Run ก็ดีขึ้นนะครับ COVID Travel Motor นะครับ DTAC Pay via DTAC Subscriber ก็เยอะขึ้น แล้วก็ใจดีก็ดีขึ้นนะครับผมในที่ทาง DTAC เขาเคลมมา Efficiency นะครับเขาบอกว่าต้องการเน้นเรื่องของ Structural Transformation ดีขึ้นนะครับ IT ดีขึ้น แล้วก็เรื่องของตัว Saving on Account Digital Transformation เนี่ยเขาบอกว่าต้องการ Cash Saving Initiative นะครับ เพราะเขามีเรื่องของ OPEX Reduction ไป 2.6%นะครับ แล้วก็ 5%นั่นคือ OPEX Reduction Normalization นะครับผม ก็เขาบอกว่าจริงๆเขา save เงินได้พอสมควร Saving นะครับ Network Structural Transformation เนี่ย100 ล้านนะครับ IT Network Efficiency 59 ล้าน แล้วก็ Digital Transformation 42 ล้าน นี่คือสิ่งที่เขาเคลมมานะครับ มาเรามาดู CFO DTAC พูดว่าไงกันบ้างนะครับผม เขาบอกว่าFinancial เนี่ยก็คือ รายได้จาก Service ลดลง 2.5%นะครับ แต่มี Subscriber เพิ่มขึ้นมานะครับ Net Add ขึ้นมา ค่าใช้จ่าย OPEX เนี่ยลดน้อยลงนะครับ 2.6%นะ year on year นะครับ ถ้าเป็น normalize 5%แล้วก็งบลงทุนเนี่ย 4.1 billion นะครับ CAPEX ในจำนวนคนนี้ subscriber เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ data usage เนี่ย gigabyte per sub per month เนี่ยก็เยอะขึ้นเหมือนกัน นะครับ ARPU นะครับ average price นะครับ บางคนก็คือบอกว่าตอนนี้ ARPU ก็ รายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้เหลือ 236 ต่อ user นะฮะ 236 บาทต่อ user นะ blended นะครับ postpaid ก็คือ 497 นะฮะ prepaid ก็คือ 117อ้อตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ARPU ของ DTAC นะครับผม แต่เขาบอกว่ารายได้ลดลงก็จริงก็คือ อันนี้เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันเนาะเขาบอกว่ารายได้ลดลงเนี่ยก็เป็นเรื่องของไอ้ slow macro economy นะครับทำให้เรื่องของการแข่งขันเนี่ยมันสูงขึ้นเศรษฐกิจมันแย่ลงนะครับ ทุกค่ายลดราคาลงอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่เขาบอกว่าเนื่องจาก cost of service เขาเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากขึ้นเนาะ นะครับเขาก็พยายามบริหารให้ต้นทุนเขาต่ำลงให้ได้ ทั้งที่เขาต้องขยายกิจการอยู่นะครับ แล้วก็ค่า SG&A เขาก็ลดลงอยู่เหมือนกัน สุดท้ายคือรายได้ต่ำลงนะครับ ARPU นะ ARPU ต่ำลงนะครับ รายได้ต่อหัวจากลูกค้าเนี่ยต่ำลง ค่าใช้จ่ายก็maintain แหละนะครับทำให้ EBIT เนี่ย ต่ำลงนะฮะจากปีที่แล้วเนาะลบไป 3.9%นะครับ year on year จาก Q1 ปีที่แล้วนะครับ แต่สูงขึ้นจาก Q4 เนี่ย 2.6%นะครับ EBITDA margin ตอนนี้ก็ 35.7 นะครับ ถ้า normalize ก็คือ 43.5 นะครับผมส่วน net profit ก็ ดีขึ้นจาก Q4 นะครับ แต่ว่าแย่ลงจาก Q1 นะครับ ลบ 11.6%ส่วน CAPEX งบลงทุนเนี่ย 4.1 พันล้านเนาะ ก็ยังสูงขึ้นอยู่นะครับผม นะครับ ส่วนเขาบอกว่า โดยรวมอย่ากังวลนะครับ net debt to EBITDA เนี่ยเขาแค่ 2.5 เท่านะครับ ไม่ได้สูงมากนะครับเขายังบริหารกันได้อยู่นะครับผม ก็โดยภาพรวมนะครับโมเมนตัมดีขึ้นนะครับ Subscribe เนี่ยครับว่ามันดูดีขึ้น แล้วก็เรื่องของต้นทุนเขาพยายามบริหารอยู่นะครับ แล้วก็ investment เนี่ยพยายามบริหารอยู่ แต่ผมว่า ธุรกิจไหนที่รายได้เนี่ยขึ้นราคาไม่ได้ต้องนั่งแข่งขันเรื่องราคาเนี่ย อันนั้นไม่ค่อยจะ healthy เท่าไหร่นะฮะสำหรับเรื่องของ DTAC นะครับที่เขาโชว์ให้เราดูเมื่อกี้นี้ โอเคนะครับเขาบอก guideline นะครับ รายได้ Service Revenue ก็ flat นะครับ single digit growth นะ EBITDA ก็ flat low single digit growth นะครับ งบลงทุนก็ 12,000 ถึง 14,000 ล้านบาทนะครับ CAPEX โอเค นี่คือ DTAC นะครับผม มีข้อสงสัยลองถาม Investor Relation ของเขาได้นะครับ ก็กลับมา DTAC นะครับ ที่เราคุยกันไปตอนต้นเนาะหนึ่งหุ้นเดิมใน DTAC ต่อ 6.1344 หุ้นในบริษัทใหม่เนี่ย ก็มาดูกันครับ DTAC นะครับปิดราคาเมื่อวันศุกร์เนี่ย 46.25 บาทนะครับ ศุกร์ที่ 24 มิถุนายน ปี 2022 เนี่ย ก็เขาบอกว่า 1 หุ้นเดิมเนี่ยได้ 6.1344 หุ้นในบริษัทใหม่เนี่ย ก็ถ้าเกิด 46.25 บาทเนี่ย ก็ 6.1344 เนาะ หารกันก็แสดงว่าใครถือหุ้น DTAC เมื่อวันศุกร์นะครับ ได้หุ้นใหม่เนี่ย ต่อหุ้นเนี่ยก็ มีมูลค่าต้นทุนก็คือ 7.5394005 บาทนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเอามาหารกันเนี่ยนะครับ เพราะว่าได้6หุ้นใหม่เนาะ6หุ้นใหม่กว่าๆก็แสดงว่า 1 หุ้นเดิม DTAC เนี่ย จะได้หุ้นใหม่มูลค่าก็คือ 7.5394005 นี่คือเป็นการคำนวณนะครับเน้นย้ำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะศุกร์ที่ 24 ราคาปิดเนาะ 46.25 บาทนะครับผม อ่ะ นี่คือสำหรับผู้ถือหุ้น DTAC ถ้าเป็นผู้ถือหุ้น TRUE ล่ะครับ TRUE เขาบอกว่า 1 หุ้นเดิมของ TRUE นะครับได้หุ้นใหม่ก็คือ .60018 หุ้นในบริษัทใหม่นะครับผม ก็ True Corporation เนี่ย Analyst Conference นะครับเขามี Presentation ที่ผ่านมาเหมือนกัน ก็เขาบอกว่า EBITDA เนี่ย stabilize นะครับ Cost เนี่ยก็ พยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับผม แต่ว่ามันมีเรื่องของ higher contribution onwards นะครับ True Move 5G เนี่ย True Move H ก็ขยายอยู่นะครับ 2.6 ล้านคนนะฮะที่ใช้อยู่ True Online ก็ขยายอยู่เนาะ Digital Group ก็ขยายเรามาดูกันนะครับผมแต่ละส่วน ก็เขาบอกว่า รายได้ลดลงนะครับ 3.6%เนาะ 2.4% Q on Q นะครับ แต่ expense ก็ลดต่ำลงอยู่เหมือนกันนะฮะ 7.7% ลดไป 7.7% year on year แล้วก็ 0.6% Q on Q นะครับ EBITDA ก็คือ 54.3%นะครับ 14,000 ล้านบาทแล้วใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะครับ บวก 0.1%นะครับ แต่ต่ำกว่า Q4 นะครับ ลบ 4% Q on Q นะครับผม ก็ True Move H นะครับเขาบอกว่า รายได้ก็ต่ำลงจากปีที่แล้ว 1.3%นะครับ Postpaid 66%นะครับ Prepaid 34%เนาะ แล้วก็ Subscriber ตอนนี้ 32.6 ล้านคนนะครับ เป็น Prepaid 21 ล้านนะครับ Postpaid 11 ล้านนะครับผม True Move H ส่วน 5G Lifestyle เขาก็พยายามได้ให้มันมีการใช้เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้มีใช้อยู่แล้ว 77 จังหวัดนะฮะ 5G นะครับ โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับผม แล้วก็เรื่องของตัว พยายามทำเรื่องของ privilege ต่างๆนะครับ True Point นะครับ True Money Wallet เนี่ยนะครับผม โฆษณาเรื่องของตัว ไอ้ Meta Music Marketing นะครับ XR VR แล้วก็ Synergy กับบริษัทในเครือนะฮะ 7-Eleven นะครับ Lotus หรือว่า Makro นะครับผมที่เขาทำกันอยู่เนาะเพื่อสร้าง Ecosystem ของ 5G นะครับ Smart Energy Smart Grid แล้วก็ Tech Startup ส่วน True Online Broadband เนี่ย ก็แน่นอนรายได้ก็บวก 1.8% year on year นะครับ ไม่ได้สูงขึ้นเท่าไหร่ Subscriber ใน 4.7 ล้านคนนะครับ Broadband Penetration ก็คือเข้าไป 70%ละสำหรับ household ที่มันเกิดขึ้นมานะครับผม ก็นี่คือเป็นธุรกิจที่เขามีมานานละนะครับ Broadband ARPU ก็ตอนนี้ก็คือ True Online 491 นะครับ โดยทั่วๆไป Industrial Entry Pack เนี่ย 400 บาท True Online ราคาสูงพรีเมียมกว่าคนอื่นแหละนะครับ เนื่องจากน่าจะเป็นเรื่องของ บริการหรือโปรแกรมต่างๆที่มันดีกว่านะครับ ส่วน True Digital Group นะครับ ก็บอกว่า True ID เนี่ยสูงขึ้นนะครับ Content Transaction สูงขึ้นเขาพยายามขยายแหละและนี่ผมว่าจริงๆก็ ไม่ได้แปลกเนาะ เพราะ Digitalization เนี่ยทุกค่ายสูงขึ้นหมดนะครับผม นะครับ ส่วนเรื่องของ Smart Living เนี่ย Home Experience เนี่ยเขาก็พยายามขยายอยู่นะครับทำยังไงให้เป็น Internet of Things นะครับ IoT นะครับ ในเรื่องของ True นะครับ iLiving Tech นะครับ นี่คือเป็นธุรกิจใหม่ของเขาเหมือนกันนะครับ Home Automation เนาะ Smart IR Remote Control นะครับ Home Security Home Well-being นะครับ CCTV Cloud Service นะครับ แล้วก็ส่วน True Digital Group เนี่ยก็รายได้สูงขึ้นอยู่เหมือนกันเนาะเขาพยายามขยายเรื่องของ Smart Living ที่คุยไปนะฮะ Connectivity แล้วก็ Vending Machine รวมล่าสุดเนี่ยก็พยายามไปใช้เรื่องของไอตัว Centrala นะครับ True Digital นะครับ เรื่องของไอตัวโปรแกรมใหม่เขาพยายามไถไล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็แอปเรื่องของคุณหมอนะครับหมอดีนะครับ Power by True Health เนี่ยก็เรื่องนี้เหมือนกันหมอดีแอปพลิเคชันเนี่ย นะครับเพื่อช่วยทำให้มีคนใช้เยอะขึ้นใน Ecosystem ของ True ของเขา ก็อันนี้คือจบทั้งหมดของทาง มือถือทั้ง DTAC แล้วก็ True นะครับผม อ่ะมาดูกัน True เนี่ยเขาบอกว่าต่อหุ้นใหม่เนี่ยหนึ่งหุ้นเดิมใน True ต่อ 0.60018 หุ้นในบริษัทใหม่นะครับผม ก็ True ราคาปิดเมื่อวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายนเนี่ย 4.74 บาทต่อหุ้นนะครับ ก็ล่าสุดก็คือ เขาก็ถ้าเอามาหารกันแสดงว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยต้นทุนของ True ก็คืออยู่ที่ 7.89763071 บาทต่อหุ้นบริษัทใหม่นะครับสำหรับผู้ถือหุ้น True นะครับก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของ arbitrage กันนะครับ ระหว่างผู้ถือหุ้น DTAC กับ True นะครับก็ต้องดูว่าช่วงไหนเนี่ยถ้าใครสนใจหุ้นบริษัทใหม่เนี่ยไอ mobile phone ตัวใหม่เนี่ยก็ต้องมานั่งดูว่าจริงๆจะถือหุ้น DTAC หรือว่า True ดีกว่ากันนะครับเพื่อแลกหุ้นบริษัทใหม่เนี่ยไหนได้ถูกกว่า ต้องคำนวณแล้วก็ต้อง track กันดูทุกวันนะครับผม นะครับเน้นย้ำหนึ่งหุ้นเดิมใน DTAC นะครับจะได้หุ้นใหม่ 6.13444 ส่วน 6 1 หุ้นเดิมใน True เนี่ยจะได้หุ้นใหม่ก็คือ 0.60018 นะครับหุ้นนะครับผม นะครับถ้าเทียบกันก็คือ 1 หุ้นเดิมใน DTAC เนี่ย ก็จะได้ถ้าราคาปิดวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายนเนี่ย หุ้นบริษัทใหม่ต้นทุนอยู่ที่ 7.5394005 นะครับเดี๋ยวกลับไปดูเนาะ ส่วนถ้าเป็น True เนี่ยหนึ่งหุ้นเดิมใน True เนี่ยก็จะได้ 7.89763071 บาทต่อหุ้นบริษัทใหม่นะครับ ก็ลองไปคำนวณดูแล้วกันนะครับตอนนี้ถ้า เหมือนต้นทุนของคนที่ ถือหุ้นเดิมของ DTAC ณตอนนี้เนี่ยต้นทุนน่าจะถูกกว่านะครับสำหรับคนที่ถือหุ้นเดิมของ True อยู่นะครับผม อ่ะ บริษัทใหม่จะเริ่มเมื่อไหร่ก็จากเอกสารของทั้งคู่นะครับ น่าจะประมาณปลายเดือนกันยายนนี้นะครับ น่าจะเราได้เห็นข่าวที่มันชัดเจนกันตอนนี้เราก็มั่งคั่งอย่างยั่งยืนก็เอา checkpoint มาให้ดูเฉยๆนะครับสำหรับเดือนนี้เดือนมิถุนายนนะครับผมก็เหลืออีก 3 เดือนเนาะยังมีเวลากันดูนะครับ ก็ DTAC นะครับ นักลง มี 13 โบรกเกอร์ recommend นะครับ ล่าสุดก็คือมี ทั้งมีเขาเรียกว่าราคานะครับ ราคาเนี่ยราคา average ก็คือสำหรับ 13 โบรกเกอร์เนี่ย 5.3.36 นะครับ median 54 นะครับ ราคา high คือ 65 นะครับ low คือ 35 นะครับผมโอ้ราคาแกว่งมากเนาะ high 65 low 35 นะครับ สำหรับ DTAC มี 13 เจ้าที่ โบรกเกอร์ที่ recommend นะฮะซื้อ 10 เจ้านะครับโฮ3เจ้า ส่วนไม่มีแนะนำขายนะครับผม ส่วน TRUE เนี่ย มี 11 เจ้า cover นะครับ มี 10 เจ้าแนะนำให้ซื้อนะครับ 1 เจ้าให้โฮไว้นะครับผม ก็ราคาอยู่ที่ 4.74 นะครับ ราคาเฉลี่ยแนะนำโบรกเกอร์ก็คือ 5.81 บาทต่อหุ้นนะครับ ราคา median ก็คือ 5.7 นะครับ High 6.75 Low 5.09 นะครับ TRUE ก็คือเขา คิดว่าน่าจะสูงกว่า 5 บาทกันทุกเจ้านะครับสำหรับ11โบรกเกอร์ที่ดูแลอยู่ นะครับผม ก็ สำหรับวันนี้มั่งคั่งอย่างยั่งยืนก็มีเท่านี้นะครับ เราก็แค่มาแนะนำให้ดูเรื่องของตัว True DTAC นะครับ อัปเดตความคืบหน้าไป เดี๋ยวเราไปดูอีกทีตอนเดือนกันยายนช่วงที่บริษัทใหม่กำลังจะเข้านะครับผม นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ episode ที่ 61 มาดูความคืบหน้า True และ DTAC ครับ 26 มิถุนายน 2565 สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ